ออกก็ได้มั้ง
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดี
สวยครับ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
เอ่อ อันตรายครับทำไมผมอันตรายจะเป็นเหล็กครับ
นะฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ไม่เรียนแล้ว
เวลาล้าน
เวลาล้านรีเทิร์นนะครับ
Return นะครับผมนะฮะ
เวลาลาลา return นะครับ
ก็ วันนี้นะครับ เราก็
วันนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะวันนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะเราไม่มีอารมณ์เล่นมุกเลยนะทั้ง3
สามคนเหมือนเดิม
ใช่ครับผม
คนเลย ทั้งคุณนภพลผมแล้วก็
วันนี้
iPhone ไม่มีอารมณ์เล่นมุกเลยครับรวมถึงผู้แข่งขันในวันนี้นะครับเขาก็ไม่อยากจะเล่นมุกกับเราด้วยนะครับเพราะว่าเราเป็นคนเครียดนะฮะ
วันนี้จริงจัง นะฮะ ครับผมวันนี้เรามาจะติมแบบ โอ้โห คนเครียดนะฮะ
ทีมที่ไม่อยากจะให้มานะฮะแต่ก็เอาเถอะ
นะฮะอ่ะวันนี้ผู้
ถ้า
อ่ะไม่เป็นไรวันนี้ผู้เล่น3ท่านของเราเลยกันเลยดีกว่านะฮะท่านแรกครับคุณบอนฮะ
ครับคนแรกนะฮะก็คือคนดีสีบาร์บ้าแมนคุอิกกี้ครับ
อิกกี้ครับมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <chuckles>
สวัสดีคุณอิกกี้ครับคุณอิกกี้ครับ
แม่นะฮะอิกกี้
คุณอิกกี้ครับวันนี้คุณอยากเล่นมุกไหมครับ
อยากไหมฮะ
อยากเล่นมุกนะครับ อยากเล่นมุกแน่นอน100%ต้องเสริมความตลก
แต่ทานเราครับ
อ๋ออยากเล่น
ด้วย
แต่
มุกครับ
แป๊บนะแป๊บนะแต่ทานบีทีเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ดิทานสูตรที่ดีเขาบอกว่าไม่ให้ครับผมครับ
เขาบอกไม่ให้ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
ใช่ วันนี้
แต่
ไม่รายการนี้ Full Test ผลิตไม่ใช่ SuttiTV คืออย่างนี้ครับบริษัทนี้คือของผมครับ เขาอยากจะเล่นมุกอยู่แล้วแต่สำหรับรายการนี้ไม่ให้แน่นอนเพราะว่าเราบอกแล้วครับว่าเรามาในธีมอะไร นะ
ใช่ครับ อ่า อิกกี้ครับอ่ะฝากผลงานให้หน่อยฮะ
ผลงานในตอนนี้ก็คือเกมหาไทย1:100 Room of Money และอื่นๆนะครับ ส่วนผมก็ได้เปิดเพจ ES NPT News เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับ ดีเลยครับผม
อะไรนะ อะไรนะครับ
อะ อะไรนะ
NENS
ENS NPT News เป็นเพจสื่อข่าวสารสำคัญ
Global New เหรอ
ในเฟซบุ๊กนะครับ
อ๋อมีแฟนเพจนะครับก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ
นะครับผมอ่ะขอเชิญประจำที่ได้เลย
ครับ
ไปประจำที่
ครับ
ขอบคุณคร
ข้างล่างก่อนครับเดี๋ยวแท่นเราจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ับ
อ่ะคนต่อไปเนาะ
นะฮะ
คนต่อไปครับคือแฟนน้องพลคนที่พูดไม่ชัดนะครับคุณแก้ม
คนต่อไปครับ คุณแก้มครับมาสวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีคุณแก้มครับ วันนี้
ฮัลโหล
สังเกตครับวันนี้สังเกตครับ ทีมงานของเราตัดคำว่านัดกันนั้นออกทั้งที่ EP ที่แล้วเคย
ใช่ครับฮัลโหลครับแก้มอยู่ไหนไหม
แต่วันนี้น่าจะไม่มีเพราะอะไรรู้ไหม
อืมครับ เราก็มาในธีมที่เครียดเนี่ยแหละฮะคุณแก้มครับฮัลโหล คุณเอครับ คุณเอ
วราวุธอยู่ไหม
คุณแก้มครับ
ถ้าไม่อยู่ก็บอกด้วยนะ แก้ม
คุณแก้มของฉัน
โอเคครับถ้าคุณแก้มไม่อยู่นะครับเราจะเอาคุณ INS อะไรวะเนี่ยใครวะเนี่ย IINSJLSS เนี่ยใครอ่ะ
น่าจะเป็น
คุณคายฮะคาย
คุณคาย
หรือไม่ก็เอ้ยคุณโซโซเปล่า
อ่ะ เออ
ก็คุณโซโซนั่นแหละ
เฮ้ยแล้วใครอ่ะเฮ้ย ใครอ่ะ
Hello.
เอ่อ I S I M S ใครครับคุณโซโซไหม
สวัสดีครับคุณ INS คือใครเหรอครับ
คุณใครครับ ใครครับ
เปิดไมค์พูดหน่อยได้ไหมครับ
ใครครับ
IMSAY ตัวเอง ขาย
ขายโอเค
อ๋อคุณคายใช่ไหมคุณคาย
งั้นนะครับ คุณแก้มก็ไม่ต้องมาแล้วนะฮะอ่ะขอเชิญคุณคายครับ
มาแล้วครับคุณแก้มไปไกลครับมาคุณคายสวัสดีครับ คุณคายครับคุณคายครับคุณคายอยากเล่นมุกไหมครับวันนี้
อยากไหมฮะ
คนในจีวะ
สวัสดีคุณกิตคุณดิจิวะ
ฮะ
อยาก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 ่
ฮะ แต เราไม่ให้เล่นครับ เสียใจด้วย
อยากเล่นครับอยากเล่นครับ
เล่นมุกแต่เราไม่ให้เล่นครับเสียใจด้วยฮะ
อ่ะ
เพราะว่าอะไรวันนี้เรามาจะจริงจัง คุณใครครับ
ใช่จริงพิธีกรอีกคนนึงของเราก็เงียบไปแล้วนะ
คุณใครครับ คุณใครครับ ผลงานณตอนนี้มีไหมฮะ
ดีไหม
นี่ครับเกมโชว์ใหม่ 1000 Heartbeat มาวันพรุ่งนี้เป็นเทปทดลองครับ
อ่ะ ว้าว ก็อย่าลืมไปดูกันได้นะฮะ อ่ะ ขอเชิญประจำที่เลยครับ คุณคาย คุณคายนี่มาครั้งแรกเลยนะคุณบอนนะฮะ ไป คนสุดท้ายครับ คุณบอนฮะ คนนี้ เห็นว่าเป็นคนที่ ทำสไลด์เกมโชว์ได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ แล้วก็สวยด้วย คุณดากอน
โอเคครับพี่เป๊กกนิษฐ์สารสิน
ไม่เขาเปลี่ยนโปรไฟล์แล้ว
เออเขาเป็นโปรไฟล์แล้วนะ
ดูจาก ในนี้ได้เลย สวัสดีครับคุณดากอนครับ
สวัสดีครับ ผมเพิ่งกลับจากห้องน้ำเมื่อ7 วินาทีที่แล้วครับ
โอ้โห
โอ้ยคุณดราก้อนครับโอ้คุณนี่สุดยอดเลยครับผม นะฮะ
นะฮะ
คุณดราก้อนครับวันนี้คุณอยากเล่นมุกไหมฮะอย่างเช่นมุกเกี่ยวกับพี่เป๊ะอะไรเงี้ย
อ่ะผลงานครับคุณ
มุกพี่เป๊นี่เล่นแต่แรกไม่ใช่เหรอฮะตอนแนะนำ
อ่ะไม่เป็นไรคุณดากอนครับวันนี้ผลงานณตอนนี้มีไหมฮะ
มีไหม
ครับ ผม มีครับผมแต่ตูนดองเยอะมากเลยครับผม
โอเคครับเชิญ
อ้าว
โอ้โห
ประจำที่ครับ
เน็ตดูเฟซบุ๊กชแนลนี่
ประจำที่เลยครับ
ก็มีอ้าว
ประจำที่ได้เลยครับอ่ะนี่คือแท่นทั้งสามแท่นนะครับอ่ะคุณใครอยู่ที่แท่นไหนบ้างฮะมา
นะครับ นะครับ คุณ
คุณ
เริ่มต้นที่คุณใครวะอิกกี้นะครับอยู่ที่สีแดงคุณคายอยู่ที่
ครับผม
ครับ
สีเขียวส่วนคุณดากอนอยู่ที่สีน้ำเงินนะครับ
ครับ
ส่วนวันนี้นะครับกระโถนเราไม่มีครับกระโถนเราเอามาตั้งไว้เล่นๆเฉยๆนะฮะ
กระโถน ใช่ครับผม
เราจะไม่เอามาเป็นมุกเด็ดขาดแล้วนะฮะและเราจะไม่ตีกระบาลใครด้วยเพราะว่าวันนี้ผมใจบุญมากพอ
ครับ ใช่ครับผมอ่ะ
คนเครียดเขาจะเป็นคนที่ใจบุญนะบอกเลย
นะครับเป็นคนที่ใจบุญนะครับอ่ะ เข้าสู่รอบแรกกันเลยดีกว่ากับรอบแรกนะครับผมคำถาม7ข้อมี7ข้อด้วยกัน นะครับถ้าตอบถูกก็จะได้คะแนนตามที่สะสมไว้ และอย่าลืมว่า ครับในรอบนี้ถ้าตอบผิดนะครับ ใครมีคะแนนน้อยที่สุดนะครับตกรอบทันทีพร้อมนะครับ
ก็ จะตก40 ล้านในรอบนี้ทันทีนะครับ
นะฮะ
ไม่มุกนะ
พร้อมนะครับ
ตกทันทีจริงๆครับ
นะฮะตก 10 ล้านอะไรเนี่ย
มาที่ข้อแรกครับคุณจวยครับ
ข้อแรกครับผม
ครับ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 ผมก็ได้ครับ
ข้อแรกเนี่ยนะครับใครเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับสิงห์หมูป่าคงจะรู้ดีนั่นก็คือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับผมถามว่าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอยู่ที่จังหวัดอะไรมีช้อยครับ1จังหวัดเชียงใหม่2จังหวัดเชียงราย พร้อมนะครับ
และ3จังหวัดจันทบุรีนะครับ
นะครับจังหวัดจะมีที่ไหนล่ะ
อันนี้ก็ช้อยเฉยๆไม่เป็นไร
จังหวัดจันทบุรีพร้อมนะครับทั้ง3ท่านพร้อม3 2 1และแทนครับ คุณอิกกี้ครับ
ขอตอบว่าจังหวัดเชียงรายครับ
จังหวัดเชียงรายครับผม ซึ่ง นะครับมาเฉลยกันดีกว่าครับอุทยาน ไม่ใช่อุทยานสิถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนี่นะครับอยู่ที่อำเภอ แม่สายครับอยู่ที่จังหวัดเชียงรายถูกต้องครับ อิกกี้ได้1คะแนนแล้วนะฮะ ก็เป็นสถานที่ที่13หมูป่าติดในถ้ำนะครับเมื่อปี2561นี่เองนะฮะ ก็เป็นข่าวใหญ่ทั้ง ในประเทศไทยและ
ลืมไปแล้วเลย
ทั่วโลกเลย
นั่นไปเลย
นะ
นะฮะ อ่ะข้อ 2
ทำให้ตอนนี้ครับคุณอิกกี้นะครับคุณอิกกี้ได้ไปแล้ว1คะแนนนะ
1คะแนนนะครับ
เราจะเลยทีหลัง
มา ข้อ2ครับข้อ2 ผมให้คุณบอลอ่านบ้าง
ครับเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของนักร้องลูกทุ่งนะครับ
ใช่ครับใครคือ
อันนะครับถ้าทุกคนอยากเล่นมุกนะครับทุกคน เดี๋ยวนะทุกคนถ้าทุกคนอยากเล่นมุกนะครับทุกคนไปฟังรายการบุปผาสวรรค์ซอยคนลูกทุ่งนะครับกูจะไม่เล่นครับมาเริ่มคำถาม
ใช่ครับ
นักร้องลูกทุ่งคนแรกของไทยมีชื่อว่าอะไร
คำถามข้อที่ 2ครับ ครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
คุณคำรณสามบุญนานนท์ถูกต้องไหม
สมบุญนานนท์โอเคครับถูกต้องครับ
และข้อสองครูสุรพลสมบัติเจริญครับ
ครับผมพร้อมนะครับทั้งสามท่านกติกาคือกด raise hand นะครับพร้อมกดครับ คุณอิกกี้ครับ
ครับ ว่าเอาคำรณนะครับ
คำรนนะครับ
คุณคำรณนะครับ
นักร้องลูกทุ่งท่านแรกคือคุณคำรณสมบุญนานนท์นะฮะเป็นคำตอบที่
โอ้
ถูกต้องครับ ก็เป็นนักร้องลูกทุ่งคนแรกของประเทศไทยเนาะนะฮะอ่ะ
วาย
อิกกี้มี2คะแนนแล้วที่เหลือ
ผมไม่เคยฟังเลยผมฟัง
รู้สึกว่าใคร
โรตีครับผมอะ
นะฮะอันนี้คือยากอยู่นะฮะ
ยำ
ข้อ3เลยดีกว่า ผมถามมา3คนใครเคยได้ยินวงดนตรีชื่อว่าสุนทราภรณ์บ้างฮะ
ได้ยินอยู่ครับ
ไม่ได้ยินเลยและไม่รู้จักเลยเพราะชอบฟังแต่เพลงซาวด์แทร็กของเกย์
แต่หลายคนก็ไม่รู้จักแต่สมัยแต่คุณรุ่นเก่าๆกึกกึกนะฮะคนเก่าๆคนกึกกึกประมาณสัก60-70น่าจะรู้จักนะฮะวงสุนทราภรณ์เนี่ยนะครับเป็นวงที่ เป็น
โอ้
วงในตำนานนะเนาะ
โอเควะ
วงเก่า นะครับผมถามว่าวงดนตรีสุนทราภรณ์เนี่ยอ่านคำถามครับ วงดนตรีสุนทราภรณ์ก่อตั้งครั้งแรกในปีพ.ศ.ใด มี2ช้อยครับ1พ.ศ. 2482 2พ.ศ. 2489มืออยู่ที่มือพร้อมนะครับ กดครับ คุณอิกกี้ครับ
อีกกี้ครับ
เออ2489เนี่ย
ยังไงฮะ
ตอบว่าสรุปตอบว่าอะไรนะ
2489เนี่ยเป็นหนังสงครามนะครับ
ครับ
นะครับ
สรุปจะตอบว่าอะไรครับสรุปจะตอบว่าอะไรครับ
2489
2489นะครับผม
2489ครับตอบ
สำหรับวงดนตรี สุนทราภรณ์นี่นะครับถือว่าเป็นวงที่เป็นวงดนตรีไทยเพลงสากลแห่งแรกของไทยนะครับผม ซึ่งครูเอื้อสุนทรสนานนะครับเป็นผู้ก่อตั้งวงดนตรีสุนทราภรณ์ขึ้นมา วงนี้ก็อยู่ยาวมา60ปีครับวงนี้นะครับก่อตั้งในวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2408 8 8 8 82ครับผิดครับ
ว้าว
ผิดแล้วนะครับ
2489ไม่ใช่ครับ แม่นะฮะ ก็ยังคงที่2คะแนนอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ข้อที่3ครับคุณ บอลฮะ
ไอ้คำถามเรื่องเพลงลูกทุ่งเพลงไทยนี่ อยากมาถามเลยไม่รู้
โอ้ไม่รู้
ข้อที่ 3อ่ะ
อ่าฮะอ่ะมาถึงวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาตินะครับ
เดี๋ยวผมข้อที่ 3ครับ ใช่ครับผม วันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติก็ตรงกับวันไม่บอกแล้วกันครับแต่ว่าอยู่ในยุครัชกาลที่7ฮะถามอะไรครับคุณบอลฮะ
โอเคครับคำถามนะครับคือเราจะลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ
ยัง
วันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับข้อที่1 14 กุมภาพันธ์และข้อที่2 25 กุมภาพันธ์
ครับผม มืออยู่ที่ปุ่มทั้งหมดนะครับถ้าพร้อมแล้ว กดครับ คุณอิกกี้ครับ
25 กุมภาพันธ์ครับ
25 กุมภาพันธ์นะครับผมสำหรับวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาตินะครับก็ถือว่าเป็นวันที่เป็นวันแรกที่มีการถ่ายทอดเสียงทางวิทยุ ในประเทศไทยนะครับเป็นที่มาของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับผม เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบูรฉัตร นะครับพระองค์เจ้าบูรฉัตรชัยกรนะครับกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินพระบิดาแห่งกิจการวิทยุกระจายเสียงไทย ซึ่งวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาตินั้นตรงกับวันที่ 25 กุมภาพันธ์ถูกต้องครับ
ว้าว
อ่ะไปไป
ข้อ
หยุดงานเรียบร้อยแล้วไม่
นะครับ
3คะแนนแล้วฮะตอนนี้คุณดิกกี้นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปเลย
คุณ ดากอนครับคุณดากอนคุณคายครับคุณต้องทำคะแนนให้ได้นะฮะ
นะครับ อ่ะข้อต่อไป
แล้วคำถามมาเป็นคำถามที่ไม่รู้จักไม่รู้อะไรเลยมันจะทำได้ไงวะ
มันอ่ะ แต่คุณต้องตอบให้ได้ครับผม
พยายามพยายาม
อ่ะข้อพยายามไว้ครับข้อต่อไปเป็นเรื่องของ หอไอเฟลครับ หอไอเฟลครับผมถามว่า หอไอเฟลถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในปีคศใด 1คศ1890 1889 2คศ1890คุณอิกกี้คุณมาเร็วนะแต่คุณดาก้อยกับคุณคายคุณต้องแย่งชิงความเป็นหนึ่งคุณต้องแย่งชิงให้ได้นะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 2 1ก็ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ฮะเมื่อกี้มาสับสนนิดนึง เอาใหม่ครับ3 2 1อีกแล้วครับคุณอิกกี้ฮะเชิญครับ
1899 1889นะครับ
1889นะฮะเราขออภัยด้วยฮะรอบที่แล้วเราสับสนนะฮะ มีกระตุกจัดโอเคไม่เป็นไรฮะ สำหรับ หอไอเฟลที่ก่อตั้งเมื่อปี 1899 ไปกระตอบ 1899 นะครับไป89นะฮะไปกระตอบที่ 1889 ถูกต้องครับ อะไรครับเนี่ยได้4คะแนนแล้วนะฮะ อ่ะข้อ6นะครับ บอลฮะ งั้นผมถามเองแล้วกันนะครับผมถามว่า เอ๊ะ ผมถามว่า ซีเกมในประเทศไทยครั้งล่าสุดเนี่ยนะฮะครั้งล่าสุดเลย ที่จัดขึ้นในประเทศไทยนี่นะฮะ เจ้าภาพก็คือประเทศไทยเนี่ยนะฮะก็ ครั้งล่าสุดนะครับจัดขึ้นที่จังหวัดอะไรและพศอะไรนะฮะจัดขึ้นที่จังหวัดใดและพศอะไร
อ้าว ทีมงานมันทีมงานผิดนะเนี่ยเดี๋ยวเช็คบิลทีมงานนะ
ไม่เป็นไรครับอ่ะ1ครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับพศ2538หรือ2ครับจังหวัดนครราชสีมาพศ2550มือทุกคนอยู่ที่ปุ่มหมดนะครับ คุณคายครับคุณต้องกดให้ทันนะครับ พร้อม อีกกี้ด้วยฮะ3คนด้วยฮะพร้อมกดอย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับ ยังไม่ได้สั่งเลยฮะ พร้อม กดครับ คุณคายครับ
พี่ยิ้มมันเน็ตหน่วงทุกครั้งเลย
นครราชสีมา2550อันนี้เดาเลย
เดานะครับ
ไม่รู้ไม่มีไอเดียไม่เคยตามข่าวเลย
อุ้ย
2550นครราชสีมา
สำหรับ4เกมครั้งล่าสุดที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับผม4เกมนะฮะ
เกมอะไร เออ
จัดขึ้นครั้งล่าสุดใน จังหวัด นครราชสีมาครับพ.ศ. 2550ครับ
โอเค ก็ตามนั้นนะครับ
ถูกต้องนะครับผมก็จัด
โอ้ยังได้ดูได้คะแนนแค่เดี๋ยวเขา
สุดท้าย
สุดท้ายครับข้อที่7ครับผมถามดีกว่าครับถามว่า บริษัทปตท.จำกัดมหาชนมีชื่อเดิมว่าอะไร ใบ้ให้ว่าเป็นชื่อย่อของปตท.ครับ 1. การพลังงานปิโตรเลียมไทยครับ 2. การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย มืออยู่ที่ปุ่มทั้งหมดนะครับผม เหมือนเดิมพร้อม3 2 3 2 1คุณอิกกี้ครับ
การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยครับ
อะไรวะ
การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะครับ คุณดากอนครับไม่ต้องเสียใจนะครับ ก็ ถ้าตอบท่อรอบก็น่าจะหมดแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมีปลอบใจให้ ขอให้คุณได้ผมให้คุณดากอนครับปลอบใจไปก่อนครับ 1,000 บาทครับ
ครับ
แต่สำหรับคุณอิกกี้ครับ การปิโตรเลียมถ้าตอบถูก อิกกี้เข้ารอบคุณขายก็เข้ารอบเพราะว่าคุณอินขายได้1คะแนนนะครับ การปิโตรเลียมประเทศไทยนั้นเป็นคำตอบที่
ที่
ถูกต้องครับ ส่วนคุณดากอนผมบอก 1,000 บาทได้ไปแล้วนะฮะปลอบใจให้เลยนะฮะ ขอบคุณที่มาสนุกนะครับไป
ขอบคุณครับผมครับครับ
เดี๋ยวนะไปโดนนะ ดากอน
บา
บ๊ายบาย
ย เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ ส่วนทั้งสองคนครับ
อ่ะ มาที่รอบต่อไป
ไปรอบต่อไปเลยครับไปลุย ลุย
มาที่รอบต่อไปครับกับคุณ อายและ
ว้า วกูเข้ารอบมาด้วยคะแนน 1 คะแนนวัดจบ
คุณอิกกี้ นะครับคุณต้องมีความรู้มากที่สุดนะครับกับเกมคำถามภาพครับ
ครับ
คำถามภาพนะครับเดี๋ยวเราก็จะเปิดภาพไปเรื่อยๆเปิด นะครับผม กดได้แทนนะครับใครตอบก่อนมีสิทธิ์ตอบก่อนใครกดก่อนมีสิทธิ์ตอบก่อนนะครับ
ไอ้ระวังระวังอะไร
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เวลาล่าล้าน Return ในช่วงนี้คือช่วงปริศนาภาพครับ ผู้ที่เข้ารอบนี้ก็คือคุณใคร และคุณดิกกี้ ในภาพนี้ครับเป็นภาพของพระพุทธเจ้าครับ แต่เรามีคำถามว่าภาพนี้เป็นพระพุทธเจ้าปางอะไร คุณดิกกี้ยกมือตอบคำถามครับ แต่เขาก็ได้ตอบผิด ภาพจึงเปิดต่ออย่างช้าๆ ข้อนี้ผู้เข้าแข่งขันไม่มีใครตอบได้ครับ เฉลยคือภาพนี้เป็นพระพุทธเจ้าปางนาคปรกครับ ภาพต่อมาเป็นภาพเกี่ยวกับพระราชพิธีครับ มีคำถามว่าภาพนี้เป็นภาพจากพระราชพิธีอะไร ในข้อนี้อิกกี้ได้ยกมือตอบแล้วก็ตอบถูกด้วยครับ เฉลยคือ พระราชพิธีพืชมงคลครับ ในภาพสุดท้ายนี้เป็นภาพของห้างสรรพสินค้าครับ มีคำถามว่าภาพนี้เป็นห้างสรรพสินค้าในอดีต มีชื่อว่าอะไร ในข้อนี้อิกกี้ณัฐเศรษฐ์ได้ยกมือขึ้นอีกแล้ว แล้วก็ตอบถูกอีกเช่นเคยครับ เฉลยคือ World Trade Center หรือปัจจุบันคือ Central World ทำให้คุณอิกกี้ได้เข้ารอบแจ็คพอตทันที แล้วต้องส่งคุณใครกลับบ้านไป พักสักครู่กันนะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามรอบแจ็คพอต เรามาลุ้นกันว่าคุณอิกกี้จะได้เงินกี่บาท กลับเข้าสู่เวลาล่าล้าน Return ครับ เข้าสู่รอบแจ็คพอต ในช่วงแจ็คพอตนี้เรามาลุ้นกันครับว่าคุณอิกกี้นะครับ จะได้เงินกี่บาทกัน และแล้วเกมก็ได้เริ่มต้นขึ้น คุณอิกกี้ได้เปิดป้าย 2 เป็นป้ายแรกครับ ได้เจอกับป้ายว่าเงิน แล้วตอนนี้เสียงไลฟ์ก็กลับมาแล้วครับ เรามาดูกันครับว่าคุณอิก
ก็
12ครับ
กี้จะได้เงินกี่บาทอีก
ช่างไป 12ครับ
12ครับออกมาเป็น
12เป็น
หยุด
หยุดเลยครับแม่นะฮะ
ถ้าเป็นหยุดนะครับถ้าเป็นหยุดได้รางวัลเท่าเดิมแต่ถ้าเป็นหน้านวพลก็ได้รางวัลที่ครึ่งหนึ่งนะครับ
ก็ ใช่ครับผม ครึ่งหนึ่งไปก็
มาดูที่เหลือ
เฉลือครับ1ครับเงินครับ 3 หน้าผมครับ4 เงินครับ 5เงินครับ 6เงินไปหมดเลยฮะ
เงิน นวพล เงิน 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 เงินหยุด
หยุด
เงินหยุด
เงินหยุด
เงิน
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 เงินนะฮะ
นะครับ
อีกกี้ครับเปิดเจอเงิน 1 ป้ายครับ
อ่ะเปิด อีกกี้ครับอีกกี้ครับออกให้ทันนะครับอีกกี้ครับคุณออกให้ทันนะแต่
อีกกี้โอทันครับ นะฮะ
ออกทันออกทันผมเห็นอยู่
อีกกี้ครับ อีกกี้ทันอีกกี้ครับสะสมเงินนะครับ จากการเปิดแผ่นป้ายนะครับ เปิดแผ่นป้ายเจอเงินหนึ่งป้ายรับ1,000 บาท
โอเคครับเอาไปเลย
ขอบคุณครับ
1,000
และขอขอบคุณคุณ อิกกี้มากครับที่มาร่วมสนุกกันมากที่มาร่วมสนุกกันวันนี้ผมครับ
ครับผมรวมถึงคุณคาย
ขอบคุณครับ
ความสนุก
รวมถึงคายกับคุณอะไรว่าดากอนด้วยนะครับ
ความสนุกคุณ ดากอนด้วยนะครับอ่ะพบกันใหม่ครับทุกวันพฤหัส
นะครับหรือ
นะฮะสามทุ่มครึ่ง
นะครับ หรือนะครับหรือเราจะมาจองนะครับใน รายการต่างๆอย่างเช่นเกม
ครับ
นะครับ
โชว์เกมไทม์ อะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับผมพบกันใหม่ครับ
ไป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 
สัปดาห์หน้าครับเวลาร้านรีเทิร์นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบาย
เลยครับ อ้าวเดี๋ยวพิธีกร คนนี้เพิ่งมาเหรอครับ